สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัด คูเมืองตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกมวลสารสร้างพระปิดตาและพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเปียกวัดคูเมืองรุ่นหนึ่งนะครับนะหลวงพ่อเปียกได้รับฉายาหลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์นะครับที่นี่มีหลวงนะมีรูปเหมือน หลวงพ่อสดวาจาสิทธิ์นะอยู่ที่นี่คนนะไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะทีเดียวนะวันนี้นะจุดเทียนชัยเรียบร้อยแล้วนะครับพระราชอุทัยโสพลหลวงพ่อมนัส เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีวัดหนองขุนชาติอุทัยธานีเมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัยฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศ ในขณะนี้กันนะครับ ครับนะพิธีจุดเทียนชัยกำลังจะเริ่มขึ้น ครับขณะนี้อยู่ที่วัดคูเมืองนะครับอุทัยธานีนะครับ มีพิธี พุทธาเทวาภิเษกมวลสาร จัดสร้างพระปิดตาและก็รูปเหมือนของ หลวงพ่อเปียกวัดคูเมือง รุ่นแรกฮะ พิธีจุดเทียนชัย นะเริ่มขึ้นแล้วฮะ นะเทียนชัยได้ถูกจุดขึ้นแล้วครับ ครับเทียนวิปัสสีซ้ายขวานะครับ ครับณพระราชอุทัยโสพลนะครับหลวงพ่อมนัส เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีวัดหนองขุนชาตินะครับจุดเทียนชัยฮะ จุดเทียนชัยแล้วนะครับ วันนี้มวลสาร เยอะมากฮะ นะมวลสารเยอะมากนะครับนะเป็นการสร้างพระปิดตาแล้วก็รูปเหมือนรุ่นแรก หลวงพ่อ เปียก วัด คูเมืองนะครับซึ่งท่านได้ฉายาหลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์นะ
ในลำดับต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมพรชัยจบศรี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนนวหรคุณและเทียนมงคลขอเจริญพร
ครับตอนนี้อยู่ที่วัด คูเมืองฮะอุทัยธานีฮะ นะมี นะพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปนะร่วมในพิธี นะเยอะทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ้าคนคนที่ยืนมีเก้าอี้ในศาลาสามารถไปเอาไปเอามาได้นะครับ ในศาลาแล้วสามารถยกมานั่งได้นะครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่วัด คูเมืองฮะ นะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล นะพระปิดตาแล้วก็รูปเหมือนรุ่นแรกของ หลวงพ่อ เปียกนะครับนะหลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดคูเมือง
ในลำดับต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมณัฐกรจบศรีได้จุดธูปเทียนที่กระบะบูชา
สายหลวงพ่อสด วัด คูเมืองฮะ นะ หลวง นะ
หน้าตู้พระธรรมขอ เจริญพร
ครับนะหลวงพ่อเปียกฮะ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังภูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะปริตังพุทธมังครัง
ครับตอนนี้นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ทั้งหมดเนี่ยเก้ารูปนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกบนศาลนะ เยอะมากนะครับนะเพื่อจัดสร้างรุ่นนี้เปิดจองนะเปิดจองแล้วนะครับ เป็นรุ่นแรกของ หลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์นะฮะวัด ครูเมือง อยู่ที่ อุทัยธานี
สัพเคกาเมจรูเปคิริสีหรตเตจันตริเค วิมา เน ทีเป รัตเท จะคาเมตรุวนาขหันเนเทหวัตุมิเค เต ภุมาชยันตุเทวานชรธารวิสเมยคคันทพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสานทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรยัมภทันตา
พระผงน้ำมันรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นชนะจนรวยมหาเศรษฐีฮะนะชนะจนรวยมหาเศรษฐีมีรูปเหมือนนะเป็นรูปเหมือนนะครับเนื้อผงเป็นของนะหลวงพ่อเปียก นะหลวงพ่อเปียกเนี่ยดังในต่างประเทศแล้วนะครับ นะมีชาวต่างประเทศเนี่ยมานะมาหาท่านนะครับนะหลวงพ่อเปียกเนี่ย รุ่นนี้เป็นพระผงน้ำมันรุ่นหนึ่งรุ่นชนะจนรวยมหาเศรษฐี นะครับอันนี้ชื่อรุ่นเขานะชื่อรุ่นเขานะ นะก็มี นะมีรายการนะหลายคนถามว่ารายการเนี่ยมีอะไรบ้างนะรายการเนี่ยนะท่านต้อง นะท่านต้องไปดูในกลุ่มนะครับ นะแต่ผมบอกคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับนะชุดกรรมการนำเลิกเนี่ยเป็นหลังยันนะหลังยันครูลายเซ็น ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอก รับพระสิบองค์ฮะ รับพระสิบองค์นะครับ นะก็มีล็อกเก็ตพุทธซ้อนฉากทองอุดหลังกุมารเงิน ตะกรุดเงินเก้าดอก มีเนื้อเกสร พิมพ์เตารีดมีตะกรุดทองคำหนึ่งดอกอันนี้อันนี้อยู่ในชุดกรรมการนะฮะอยู่ในชุดกรรมการนะพิมพ์พระปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอกพิมพ์พระปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอก เนื้อผงธูป เนื้อขาวโคชสารเนื้อใบลานมีพิมพ์เตารีด นะตะกรุดทองคำหนึ่งดอกพิมพ์ปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอกนะพิมพ์ปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอกเนื้อพุทธคุณ โบสถ์เนื้อผงยาวาสนาเนื้อเจ้าน้ำเงิน นะมีพิมพ์เตารีดตะกรุดทองคำหนึ่งดอกพิมพ์ปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอกพิมพ์พระปิดตาตะกรุดทองคำหนึ่งดอกตะกรุดเงินสี่ดอกนะรายละเอียดแบบนี้นะฮะท่านอาจจะต้องจะต้องติดตามดูนะครับเพราะรายละเอียดค่อนข้างละเอียดนิดนึง นะส่วนพิมพ์ นะพิมพ์พิเศษนะพิมพ์พิเศษพระผงน้ำมันรุ่นหนึ่งก็มีนะฮะ เตารีดเนื้อเทียนชัยหน้าทองคำนำเลิก นะหน้าทองคำนำเลิกนะฮะแล้วก็พระปิดตาเนื้อเทียนชัยพิมพ์กนกใหญ่หน้าทองคำนำเลิกแล้วก็พระ ปิดนะพระปิดตาเนื้อเทียนชัยพิมพ์กนกเล็กนำเลิกนะครับนี่นี่คือรายละเอียดนะครับรายละเอียด นะลุ้นอ้าวเอาแล้วครับมาที่ลุ้นนะฮะ นะลุ้นนะครับนะลุ้นยกลัง นะยกยกลังเนี่ยรับพระทั้งหมดหนึ่งร้อยสามองค์ฮะ จองลุ้นละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทการันตีในลัง นะเขาการันตีอะไรบ้างฮะ นะลุ้นเนื้อพิมพ์เตารีดสังคติทองคำลุ้นเนื้อพิมพ์สังคติเงินลุ้นเนื้อทั้งสามพิมพ์ยันนะสำเร็จทองคำเงินตะกรุดทองคำตะกรุดเงินหน้ากากเงินหน้ากาก สามเค หน้ากาก สองเค นะหน้ากากชุบทองโบราณแถมยกลังสามองค์พิมพ์เตารีดเนื้อเกสรตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะพิมพ์พระปิดตากนกข้างใหญ่เนื้อเกสร นะ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกพิมพ์พระปิดตากนกข้างเล็กเนื้อเกสรน้ำผึ้งตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับแหม่นะฮะรายละเอียดเยอะทีเดียวสำหรับ นะพระผงน้ำมันรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเปี๊ยกวาจาสิทธิ์ฮะ